สวัสดีครับทุกท่านครับ Good afternoon ครับ from my cave ครับ นี่คือห้องนอนของผมเอง My bedroom เหนื่อย วันนี้กำลังจะเตรียมของไปญี่ปุ่นครับ Preparing the stuff to Japan Japan trip to Hokkaido Sapporo City มาเริ่มอะไรก่อนดีครับ นี่ครับ มีเป้ครับ แบกเป้ไป มีเป้ใบหนึ่ง I got big backpack here เป้ใบใหญ่ สิ่งที่ผมเอาไปครับ ใส่เป้ใบใหญ่ครับ ถุงนอนครับ sleeping bag ควรเอาไป ผมเอากางเกงขายาวไปหนึ่งตัวครับ one long pants ไว้ก่อน ขายาวตัวหนึ่ง two short pants ขาสั้นสองตัวครับ ไปเจ็ดวันครับ ทริปนี้ seven days in Hokkaido, the north of Japan. How can I say hello? こんばんは <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเว้ายังไงครับเว้า say อ่า ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ สวัสดี ที่เหนือครับจะหนาวครับ I got เอ่อเสื้อแขนยาวครับ long sleeve shirts here เสื้อไหมพรมครับ เอาไปหนึ่งตัวครับ one and the light sweater with hoodie นี่ครับ เป็นฮูดครับหนึ่งตัว one and three of pair of socks ถุงเท้าสามคู่ ถุงนอนเอาไปแล้ว ก็หมดแล้วครับง่ายๆ เออเกงใน My boxer เอาบ็อกเซอร์ไปประมาณ ครบวันอ่ะ นี่ครับ นี่บ็อกเซอร์ไม่ไม่ให้ดูแล้วกันนะ ก็นับให้ดูแล้วกันครับ how many one two three four five six seven โอเค ก็ครบวันพอดีครับ I will be there seven days, so I will bring seven of boxer. So um let's get started by my equipment. มาถึงกล้องครับที่จะเอาไป เดี๋ยวผมจะเอากล้องตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งครับ จะเอาสี่ Black ไปตัวหนึ่งอันนี้เป็นกล้องหลัก กล้องหลักนี่ก็สี่ Black my main camera GoPro four Black, and I will take uh, another GoPro four Black one more เป็นกล้องสำรองครับ ยังไม่เคยแกะครับ ก็จะแกะเลยแล้วกันครับ I never use it, but now I have to open it. ครั้งแรกเนี่ย แกะให้ดูเลย จะจะ First time to use it. ว้าว สุดยอด โอ้ นี่ใบรับประกัน ใบรับประกัน Guarantee card. ตึงตึงตึงมาแล้วครับ ก็จะเอาไปด้วย อีกตัวหนึ่ง another my มีแบตไหมเนี่ย บ่มีแบต แบตเตอรี่แบตเตอรี่ได้แบตแล้วครับ ปกติผมใส่กับแบตแพ็ค No S D. I think now today I have to buy the new one of S D card. น่าที่ซื้อได้ซื้อไหมครับ อีกตัวหนึ่ง โอเค เราเก็บไว้ในนี้ครับ เวลาเดินทางนะ When I traveling เก็บไว้ในนี้ครับ It's safe แล้วไม่เป็นรอยด้วย No scratches. อันนี้กล้องสำรอง กล้องสำรองของผมครับหนึ่งตัว My reserve camera. โอเค เหมือนจะเปียกน้ำอะเปียกไหมเนี่ย ไม่เปียกเนาะเอาไว้ก่อน โอ้ นี่ครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ คืออะไร คืออะแดปเตอร์ครับ ที่ญี่ปุ่น In Japan they use uh, one hundred ten volt of electric หนึ่งร้อยสิบ โวลต์บ้านเรา สองร้อยยี่สิบ ครับ ต้องมีตัวแปลงครับ You have to have adapter. ใช่ไงวะ อ๋อ นี่ครับ มันจะบอก U S A นี่ครับ U S A China U S A France to go everywhere. ฝรั่งเศสครับ France United Kingdom China U S A. Okay. Adapter for traveling. Selfie stick ไม่สอยม่วงครับ เอาไว้ถ่ายรูป Compass เข็มทิศ นาฬิกาครับ My red watch iPhone Power bank Oh and sunglasses แว่นตาตากันแดด Deep clean floss for teeth ไหมขัดฟัน Wet tissue ทิชชู่เปียก เอ่อ compact camera เป็นไงวะ อ๋อนี่ ดีนะ เอาไว้ไปถ่ายรูปสาวญี่ปุ่น For taking a photo with a cute girl, Japanese girl. มีแต่เล็บ Nail sister ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งครับที่เหลือแนะนำ ไปญี่ปุ่นคงไม่ได้ลำบากอะไรมากมายครับ เชื่อผม I think Japan got everything, so you have to prepare much, not to prepare much. แล้วก็คอมพิวเตอร์ครับ โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก so I will um อันนี้เป็นกระเป๋ากระเป๋ากล้องครับ พวกอุปกรณ์กล้อง This is um, for notebook and camera bag, and this is uh thing and stuff, shirts, pants, and that's it. หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรครับกำลังหาดูรวมๆว่ามีอะไร ไม่น่ามี คิดว่าไม่น่ามีอะไร เก็บ เก็บได้เลย โอเค